ค่ะ อัปเดตในเรื่องของการทำฟาร์มgapที่น้านิดกำลังทำอยู่นะฮะ ในส่วนของเรื่องผนัง ผนังที่เป็นสเปคของฟาร์มgapนี่เราทำแบบนี้ เราเอาอิฐขึ้นสามก้อนนะคะส่วนด้านบนจะเป็นในเรื่องของมุ้งฟ้า หรือท่านไหนที่มีงบก็ใช้เป็นมุ้งลวดก็ได้นะวัสดุอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ในสเปคจะระบุแค่ว่ากันสิ่งรบกวนด้านนอกเข้ามาในฟาร์มเรานะซึ่งวัสดุที่เลือกใช้เราใช้เป็นมุ้งฟ้า ส่วนโครงด้านบน แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละท่านนะคะ เขาไม่ได้ระบุนะว่าจะต้องเป็นเหล็กเป็นไม้เป็นอะไร เอาเอาที่เราดีไซน์ได้ แต่จุดประสงค์ของเขาคือป้องกันสิ่งรบกวนด้านนอกเข้ามาภายในฟาร์มนะประตูที่เข้าฟาร์มจะมีแค่ประตูเดียว ทีนี้นอกเหนือจากเป็นประตูก็คือจะต้องทำเป็นรั้วรอบขอบชิดให้หมด แล้วก็ก่อนที่เข้าฟาร์มเองมันก็จะมีในขั้นตอนของการทำความสะอาดด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นหากว่าเสร็จเรียบร้อยดีก็จะแจ้งเพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็ดูในเรื่องดีไซน์เพื่อไปปรับใช้ผนังเสร็จไปฝั่งหนึ่งเหลืออีกฝั่งหนึ่งยังไม่เสร็จ ส่วนพื้นปูเรียบร้อยแล้วค่ะ ฐานเดิมจะเป็นน้ำมันเครื่อง แต่เป็นน้ำมันเครื่องเสียนะตรงนี้จะเปลี่ยนใหม่ โดยการที่ใช้เป็นน้ำมันเครื่องเหมือนเดิม แต่เป็นน้ำมันเครื่องที่ยังไม่ผ่านการใช้งานเป็นน้ำมันเครื่องใหม่ค่ะ ใส่ในฐานกันมด อืม ใส่แทนนะซึ่งการการระวังในเรื่องของมดอะไรพวกเนี้ย มันก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านนะคะ ว่าจะใช้แบบไหน ใช้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นน้ำมันเครื่องสีดำอ่ะ ไม่น่าจะใช้ เนื่องจากว่าในการผลิตอาหารนะคะ เขาก็จะมองในเรื่องของความสะอาดในขั้นตอนการผลิตนะ ทีเนี้ยน้ำมันเครื่องมันเก่าอ่ะ มันก็จะสีดำมันก็แลดูไม่สะอาดนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้เป็นน้ำมันเครื่องดีไป ถามว่าเปลืองไหม น้ำมันเครื่องเอ่อที่ยังไม่ผ่านการใช้งานน้ำมันเครื่องใหม่ๆมือหนึ่งอ่ะ ก็ค่อนข้างแพง แต่ว่าเราไม่ได้ใส่เยอะค่ะ เราใส่หน่อยเดียว แล้วก็การใส่น้ำมันเครื่องมันจะอยู่ได้นานอ่ะ เป็นปีเผลอๆสองปีเลยนะ กว่าที่จะแห้งอ่ะ มันไม่เหมือนใส่น้ำใส่อย่างอื่นนะคะ อย่างใส่น้ำนี่เคยใส่แป๊บเดียวแห้ง แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของลูกน้ำยุงลาย ที่เข้ามาวางไข่ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ถึงเราจะใส่ทรายที่เขาเรียกอะไรนะทรายรีเบตอะไรทุกอย่างเนี่ยที่เกี่ยวกับพวกลูกน้ำยุงลาย มันก็ไม่ทั่วถึง มันไม่ดีเหมือนการใส่น้ำมันเครื่องนะคะเน้นเป็นน้ำมันเครื่องสะอาด ถ้าเกิดใครที่จะทำฟาร์มgap ด้านบนปิดมิดชิดอีกเหมือนกันนะคะช่วงนี้หน้าหนาว อากาศเย็น ลมหนาวเริ่มเข้าอ่ะถึงแดดออกแต่ก็ยังอุ่นไม่พอนะคะยังอากาศเย็นๆอยู่ก็ลงไปในเรื่องของ นะคะ ผ้าเต็นท์ เป็นช่องๆช่องๆหรือผ้าใบแบบนี้แต่ผ้าใบฟ้าแบบนี้ ใช้ได้แต่ไม่คงทนเหมือนผ้าเต็นท์นะเพื่อนผ้าเต็นท์เนี่ยใช้ได้นานมากเนื่องจากว่าเขาออกแบบมาเพื่อสู้กับฝนกับแดดอะนะคะส่วนตัวเนี้ย เจอแดดเจอฝนแป๊บเดียวมันจะกรอบ ตัวนี้จะคงทนกว่าจ่ายแพงกว่าแต่ว่าอายุงานเยอะกว่าใช้ได้นานกว่า นานจนลืมอ่ะ อ่าก็ก็แนะนำผ้าเต็นท์นะ อ่าโดยประมาณประมาณนี้ นะคะอัปเดตคร่าวๆ เดี๋ยวจะอัปเดตไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายให้กับเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องของการทำฟาร์มgapได้ดูนะคะส่วนต้นทุนในเรื่องของการทำฟาร์มgapตอนนี้จะมีงบประมาณอยู่ที่สำนักงานปศุสัตว์นะซึ่งกลุ่มน้านิดเองก็ได้มาแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้โครงการเขาจะสิ้นสุดไปหรือยัง ลองสอบถามกับพื้นที่ปศุสัตว์เขตใกล้เคียงหรือเขตในพื้นที่ของเราดูนะคะ